ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 3 ปีขาล ตรงกับวันมะเร็งโลก คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คนที่ทำงานสีเทา วันนี้คุณจะได้รับการติดต่อเกี่ยวกับการงานมากขึ้น ให้ระมัดระวังงานที่ผิดกฎหมายแบบที่มีโทษสูง ซึ่งหากคุณเข้าไปเกี่ยวข้อง จะเกิดปัญหาตามมายืดยาวได้ งานทั่วไปคุณต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่น้อย จึงจะเอาตัวรอดได้ การเงิน การลงทุนแบบเสี่ยงๆของคุณมักจะทำไปโดยพื้นฐานของความไร้ประสบการณ์และความโลภ จึงทำให้วันนี้คุณจะเสียเงินมากกว่าที่จะเห็นกำไร ให้เพิ่มความรอบคอบในการวางแผนทางการเงินของคุณให้มากขึ้น เพราะมีเกณฑ์ที่เงินจะรั่วไหลออกไป เพราะความไม่รัดกุมของคุณได้ ความรักและครอบครัว คนโสดเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปหน่อย ทำให้ดูไม่ค่อยน่ารัก ควรลดท่าทีลงบ้าง คู่รักครอบครัวมักจะมีเรื่องขัดแย้งกันให้เสียอารมณ์ แต่อย่าถือเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร มิฉะนั้นจะบานปลายใหญ่โตจนยากจะต่อกันติดได้ง่ายๆ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ วันนี้จะพบกับปัญหาอุปสรรคที่ขัดขวางและทำให้คุณหัวเสีย ต้องใจร่มๆ อย่าเอามาเป็นอารมณ์จนเกินไป ให้หัดมีสติยับยั้งชั่งใจ ถือศีลห้าไว้เป็นหลัก เพื่อจะได้ไม่เกิดความผิดพลาด ที่จะทำให้เสียหายใหญ่โตได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล 19:31 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานวันนี้ถึงคุณจะทำแต่น้อย แต่ก็มักจะได้ผลมาก มีความมั่นคง และได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีจากคนทั่วไป ธุรกิจในครอบครัว หรือธุรกิจกงสี จะมีการขยับขยายใหญ่โตขึ้น มั่นคงขึ้น การเงิน การเงินดี มีเงินใช้จ่ายอย่างคล่องมือ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการสังสรรค์กันระหว่างญาติมิตรหรือเพื่อนฝูง เพศตรงข้ามจะช่วยเหลือในเรื่องการหารายได้ในช่องทางใหม่ๆให้กับคุณ ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครองมีเกณฑ์ได้เดินทาง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือท่องเที่ยว ระหว่างการได้พบกับคนที่ถูกใจทำให้เกิดความระหองระแหงในชีวิตคู่ขึ้นได้ ส่วนคนโสดอย่าคิดจับปลาสองมือหรือจีบหลายคนพร้อมๆกัน เพราะมีเกณฑ์จะปวดหัวได้ บางคู่ที่คบกันมานานจะเริ่มคิดมีครอบครัวสักที สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้อาจต้องกลับมาสะสางงานเก่าที่ค้างไว้ให้เสร็จ บางคนจะได้หวนกลับไปทำงานเดิมๆ ในสถานที่เดิมๆ หรือได้กลับมาพบกับเพื่อนร่วมงานเดิมๆอีกครั้ง การเงิน การเงินลื่นไหลดี แต่ให้ระวังการถูกกลั่นแกล้ง หรือเอาเปรียบในเรื่องเงินได้ มีเกณฑ์เสียเงินไปกับการย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน หรือการย้ายไปเรียนต่อในต่างแดนของบุตรหลาน ความรักและครอบครัว สำหรับคนโสด การอยู่คนเดียวดูเหมือนจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า ถึงแม้จะรู้สึกอ้างว้างบาง แต่ก็ไม่มีปัญหาให้ปวดหัว ส่วนคนมีคู่ก็จะต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้ทอดทิ้งกัน แต่ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันมากนัก ให้อิสระต่อกันพอสมควร สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุรี เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.
คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือลูกน้อง บริวาร ให้คำปรึกษา หรือแม้แต่ช่วยในเรื่องเงินทอง บางครั้งก็ต้องยอมจ่ายเพื่อซื้อใจเขา คุณจะรู้สึกว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณมากเป็นพิเศษในวันนี้ แต่คุณก็ใจดีช่วยเหลือพวกเขาด้วยความจริงใจ ทำให้ได้รับความนับถือ การเงิน งานศิลปะ งานฝีมือ นักร้อง นักดนตรี จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ดี แต่ความแปรปรวนเป็นศิลปินของคุณ มักจะทำให้คุณพลาดเงินได้ง่ายๆ แต่ก็ถือว่ามีโชคทางการเงิน เพราะมีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องเงินอยู่ ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีบุคลิกร่าเริง เจ้าเสน่ห์ มีเพื่อนเยอะ และเป็นคนทำอะไรเร็วๆ ทั้งยังเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกด้วย คนรัก ครอบครัว มีความสุขสมหวัง สนุกสนาน รักเดียวใจเดียว สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ไม่ว่างานอะไร คุณตั้งใจทำอย่างเต็มที่ และด้วยความตั้งใจนั้น จะทำให้คุณได้รับผลสำเร็จในงานอย่างน่าภาคภูมิใจ หากยังไม่เห็นผลกำไรในวันนี้ ก็จะต้องมีผลที่ดีตามมาในอนาคตอย่างแน่นอน และความซื่อสัตย์คือสิ่งที่โดดเด่นที่สุด ที่จะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับในสายงานของคุณ การเงิน หากวันนี้คุณเข้าหาผู้ใหญ่ไม่เป็น จะต้องมีการสูญเสียผลประโยชน์ หรือเงินทองที่ควรจะได้ จึงจำเป็นจะต้องเข้าใจปัญหาการเงินที่เผชิญอยู่ และแก้ไขอย่างถูกต้อง ทั้งยังควรลดทิฐิ ไม่ถือตัวจนเกินไป ทำให้เสียประโยชน์ได้ ระวังเรื่องการตามทวงถามหนี้สิน ที่จะทำให้คุณต้องปวดหัว เพราะหมุนเงินมาจ่ายไม่ทันได้ ความรักและครอบครัว คนโสดอาจได้พบกับรักใหม่ๆที่สดใส ทำให้หัวใจเป็นสีชมพู มีความสุขดี ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว เด็กในบ้านจะให้โชค หรือเป็นศูนย์กลางความรัก ช่วยให้เกิดความรักความเข้าใจที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างคนในครอบครัว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณรอเก็บเกี่ยวความสำเร็จที่อุตสาหะภาคเพียรมา วันนี้งานที่ทำมานานจะบรรลุผลและสร้างชื่อเสียงให้แก่คุณ การลงทุนใดๆที่ผ่านมาจะงอกเงยเป็นผลประโยชน์ให้คุณชื่นใจและมีชื่อเสียง การเงิน ความสามารถในการบริหารเงินของคุณจะมีศักยภาพเต็มที่ คุณหมุนเงินเก่งและทำเงินได้มากในงานทุกแขนง ทั้งยังจัดสรรเงินเพื่อต่อยอดธุรกิจได้อย่างโดดเด่นเป็นที่พอใจ และยังมีรสนิยม ไม่สุรุ่ยสุร่าย มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์มาก แต่จะช่างเลือกมากเช่นกัน จึงทำให้วันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จในการพบรักที่ถูกใจ แต่หากคุณต้องตาต้องใจใคร วันนี้อย่ารอช้า คุณจะมีโชคในความรัก คนมีครอบครัว มีเกณฑ์จะได้รับของขวัญจากคนรักค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานไม่เป็นไปดังใจ มีความผิดพลาดเสียหาย จะเกิดการทะเลาะวิวาท ไม่ลงรอยกันของหุ้นส่วน เพื่อนร่วมงาน บางคนจะถูกเอาเปรียบ ถูกโกงจนหมดท่า ต้องเจ็บใจและเสียประโยชน์ได้ อย่าเพิ่งเริ่มงานใหม่ หรือไว้ใจใครในเรื่องงานนักนะคะ การเงิน คุณหมุนเงินได้คล่องมือ มีรายได้จากต่างประเทศ หรือชาวต่างชาติ ถ้ามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะทำเงินให้ได้มากเป็นพิเศษ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางการเงิน และยังมีโชคในการเสี่ยงอีกด้วย ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอจะทำให้ยิ้มได้บ้าง ความรักและครอบครัว คุณโมโหร้ายและเอาแต่ใจทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นัก คนโสดจึงต้องพยายามสงบสติอารมณ์สักหน่อยนะคะ ส่วนคนมีครอบครัว วันนี้คุณจะเผด็จการจนคนรักและคนในครอบครัวเบื่อหน่ายในความดื้อรั้นไม่ฟังใครของคุณ สถานการณ์จะดีขึ้น หากคุณรู้จักใจเย็นให้เป็นค่ะ สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน ถึงคุณจะไม่ได้คล่องแคล่วในงานที่ทำอยู่ แต่เพราะความซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง จะทำให้คุณได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างดี งานที่เกี่ยวกับเด็ก ดูแลเด็ก โรงเรียนกวดวิชา จะโดดเด่นและก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด ส่วนอาชีพอื่นๆ คุณจะสังเกตว่าบริวารของคุณจะช่วยเรื่องการงานเป็นอย่างดี การเงิน คุณประหยัดอดออม และมีวินัยอย่างดีในเรื่องการเงิน ทำให้วันนี้คุณมีเงินเก็บ และตั้งใจนำเงินเก็บนั้นมาลงทุน ซึ่งคุณคิดมาอย่างรอบคอบ ทำให้เงินที่ลงทุนไปนั้น ออกดอกออกผลเป็นที่น่าพอใจ ขอให้รักษาความมีวินัยทางการเงินเช่นนี้ไว้นะคะ ความรักและครอบครัว ความรักของคู่รักจะร้อนแรงและตื่นเต้น ยิ่งเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันก็จะยิ่งร้อนแรงมาก มีเกณฑ์ได้เดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ ในสถานที่ใหม่ๆ ได้ท่องเที่ยวร่วมกัน คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจจากการเดินทางท่องเที่ยว การย้ายที่อยู่ หรือการไปเรียนต่อในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศค่ะ สีมงคล สีเทา สีควันบุรี ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ